สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับกับช่องเกษตรยางพาราพารวยเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้ก็ สิมานำเสนอการสังเกตยางพันธุ์ 251นะครับ ลักษณะว่ามันเป็นจั่งใดจั่งสิ ลักษณะคล้ายๆมันสิหน้าตายนะครับ ลักษณะแบบว่าใกล้แล้วใกล้สิไปแล้วนะครับ พันธุ์ 251นะครับ ลักษณะที่สังเกต ที่เห็นได้ชัดจากที่ กรีดยางมานะครับและที่สังเกตมานะครับ ก็คือว่า ยางมันจะมีลักษณะที่แบบว่าออกเยอะกว่าปกตินะครับ ต้นนี้ก็เมื่อก่อนนี่ก็ออกดีคักนะครับ มือละมีดละครึ่งกระโปะครึ่งกระโปะนะครับ อันนี้กระโปะลิตรครึ่งนะครับ อันนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าหน่อยลงมาแล้วนะครับ อันนี้ มีดที่สองเนาะ มีดที่สองแต่เก่าในขั้นมีดที่สองนี่ครึ่งกระโปะเลยครับนี่ แต่กี้ออกดีขนาดหยดติ้งติ้งติ้งเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเริ่มลดลงจักหน่อยแล้วครับ ก็ถ้าเบิ่งนะครับว่า ต่อไปนี่มันสิเบิดไปเลยบ่หน้าตายเลยบ่นะครับ อันนี้ก็สังเกตได้จาก นี่นะครับ เป็นแท่งน้ำเนาะ อยู่ต้นลำดับที่2นะครับต่อไปอาจสิมานำเสนออีกเนาะ ว่าต้นนี้มันสิอยู่รอดฮอดสิ้นปีบ่ตอนเดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาปี66นะครับ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยออกดีขนาดเลยครับนี่ บ่ได้ถ่ายไว้เนาะ และก็อีกจุดหนึ่งที่แบบว่าซุ่มเสี่ยงก็คือว่าต้นนี้นะครับ เป็นยางพันธุ์ 251คือกันล่ะครับมันน่าตายไปแล้วนะเพราะว่าลักษณะของ ยางพันธุ์ 251มันสิน่าตายก็คือลักษณะที่ติดกันนะครับ มันสิลามติดกันบ่รู้ว่าสิติดทาง รากหรือว่าไปนำดินเป็นนำดินบ่ก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าที่สังเกตก็คือว่ามันสิ ลามไปเลยนะครับ คือว่าต้นนี้เป็นแล้วก็บ่รู้ว่าสิมาต้นนี้บ่เนาะ อันนี้คันมันน่าตายแล้วอีกก็เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งมานำเสนอนะว่าต้นนี้มันก็ไปแล้วนะครับ จากที่สังเกตเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ามันลักษณะเริ่มสิไปจักหน่อยแล้วนะครับ เพราะว่ายางมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับข้อเสียของยางพันธุ์ 251นะครับ ออกหลายก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจในส่วนที่แบบว่า มันสิมีตายหนึ่งหน้าตาย ยืนต้นตาย ยืนต้นบ่มีน้ำยางนะครับ แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือต้นนี่นะครับ นี่คือไปแล้วครับเริ่มสิไปแล้ว ผมก็เสียดายนะครับ ก็เลยต้อง กรีด พลิกแพลงไปจักหน่อยนะครับเมื่อก่อนนี่ก็ ออกดีบ่ให้เว้าเลยครับต้นนี้ก็ได้นะครับ ออกมือละกระโปะมือละกระโปะเลยนี่ต้นนี้ก็ต้นใหญ่เลยครับนี่ ต้นใหญ่ขนาดตัวนี้นะครับ กรีดมากรีดมากรีดมานี่แหละครับ จนเกือบสุดแล้วนะครับก็เลย ก็สิสุดแล้วล่ะครับนี่ ก็เลยขึ้นมาหน้าใหม่นะครับได้ประมาณ2 ปีนะครับนี่ ขึ้นมา2 ปีนี่ ก็เริ่มสิเบิดแล้วเบิดแล้วนะครับนี่ ผมก็เลยเบียนมาทางพี่ แต่ว่าคันขึ้นหน้าใหม่นี่ก็คือได้อยู่แป๊บเดียวนะครับบ่เกินงวด2 งวดเดี๋ยวก็ตาย ผมก็เลยเบียนมาหน่อยนึงนะครับเบียนมาหน่อยนึงครับ ก็ออกอยู่ออกบ่หลายนะครับผมก็เลยกรีดขึ้นทางเทิงนะครับมันก็เลยได้น้ำยางอยู่ ก็ดีก็คิดว่าดีกว่าสิแบบ ปล่อยให้มันยืนกินปุ๋ยซื่อๆนะเพราะว่าเสียดายลำต้นมันนะครับเพราะว่านี่มันก็ ลำต้นใหญ่แล้วนะครับ ผมก็เลยต้องกรีดพลิกแพลงขึ้นไปนะครับกรีดทางเทิงนี่ มันก็ยังพอได้น้ำยางอยู่เนาะ อันนี้ก็2 มีดนะครับ2 มีดมีดที่2นะครับ ก็ยังว่า ใครกว่ามันยืนกินปุ๋ยซื่อๆนะครับก็เลยพลิกแพลงขึ้นไปจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่า คันต้นใดพันธุ์251นี่คันต้นใดออกแบบว่าออกหลายผิดปกตินะครับแบบบางทีแบบ หยดจนบ่เป็นหยดน้ำก็มีคือไหล ติดไปเลยนะอันนั้นคือว่าแฮ่งคักเลยครับบ่โดนแบบนั้นนะครับ ลักษณะนั้นคือบ่โดนนะครับ แต่ว่าคันแบบว่าออกหลายแบบครึ่งกระโปะหรือ กระโปะหนึ่งนี่เต็มตัวเลยครับ บ่เกินปีแล้วครับจั่งซั้นดีใจบ่ได้โดน อันนี้ก็จุดสังเกตนะครับจุดสังเกตจากที่สังเกตมา เพราะว่าของเจ้าของนี่ก็ปลูกยางพันธุ์251นะครับ แต่ที่สังเกตมาก็คือจะเป็นลักษณะจั่งซั้นนะครับ ก็คือคันต้นใดออกหลายๆนะครับ แต่สักพักหนึ่งอ่ะมันสิ ยืนต้นตายหนึ่งเลยครับก็คือบ่มีน้ำยางเลยนะครับ อันนี้ก็ออกดีคือกันครับนี่ก็ได้แต่บ่รู้ว่าสิอยู่ได้โดนบ่อันนี้ก็แค่2 มีดหนึ่งเด้อครับเนี่ย อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงคือกันนะครับ สรุปแล้วก็คือว่า251นี่ครับ ต้องทำใจในเรื่อง หน้าตายยืนต้นตายหลายนะครับ แต่600นี่ก็บ่รู้ว่าสิจั่งใดนะครับแต่ว่าถ้า251นี่คือว่า เราต้องทำใจในส่วนที่มัน ออกหลายและยืนต้น ต้องทำใจในเรื่องของมันยืนต้นตายนะครับถึงออกหลายก็จริงนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองว่าไผมักแบบใดเนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับขอบคุณครับ